สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะหลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมวงรีโดยใช้สิ่งของเป็นอ่าโดยใช้แบบรูปแล้วนะคะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเขียนรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีโดยใช้สิ่งของเป็นแบบเป็นยังไงนะคะสิ่งของที่ใช้เป็นแบบนะคะ อันนี้คือรูปแบบที่เราเรียนผ่านมาเราใช้อะไรเราใช้ ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดต่างๆแล้วก็จากรูปแบบที่เราตัดไว้นะคะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้ สิ่งของเป็นแบบสิ่งของที่เราสามารถมานำมาใช้เป็นแบบได้มีอะไรบ้างคะอย่างเช่น อะไรเอ่ย กระติกน้ำ จานใส่อาหารใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูก่อน นะคะว่ากระติกน้ำเป็นรูปอะไร วงกลมใช่ไหมคะ จานใส่อาหารเป็นรูปวงรี อ่าถ้วยไอศครีมเป็นรูปวงกลมเหรียญบาท วงกลมกล่องนมสี่เหลี่ยม แก้วน้ำแก้วน้ำมีทั้งวงกลมแล้วก็วงรีใช่ไหมคะอ่ากระป๋องน้ำอัดลมวงกลมแก้วน้ำนะคะกล่อง สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ขวดแชมพูเป็นรูปอะไรคะ ก้นของขวดแชมพูเป็นรูปวงรีนะคะ ฝาขวดน้ำหรือฝาแก้วน้ำนะคะขวดโลออนนะคะ ตัวเรซินที่เอามาทำสตัฟสิ่งต่างๆไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือรูปแบบอะไรก็ตามนะคะจะเป็นวงรีแล้วก็ไล่อันนี้ ข้าวปั้นใช่ไหมคะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ฝาขวดน้ำ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่ารอบตัวเด็กๆมีอะไรที่สามารถนำมาเป็นแบบ จากสิ่งของรอบตัวเด็กๆได้บ้างเอ่ย มีอะไรคะลิปสติกของคุณแม่ใช่ไหมอะไรอีกช้อน อะไรอีก อ่าให้เด็กๆลองหาดูนะคะแล้วลอง หาแล้วตอบคำถามตัวเองดูนะคะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กๆนะคะที่เราสามารถนำมาใช้เป็นแบบได้มีอะไรบ้างนะคะ อ่าอย่างเช่นรูปสามเหลี่ยม นะคะจะใช้อะไร ใช้ข้าวปั้นใช่ไหมคะเราก็เอาข้าวปั้นมาวางที่กระดาษแล้วก็เอาดินสอวาดตามกรอบเลยนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นรูป สามเหลี่ยม เห็นไหมคะถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมล่ะคะ เด็กๆคิดว่าทำได้จากอะไรบ้างอ่าจากกล่องก็ได้ นะคะจากกล่องที่เป็นไม้จากกล่องที่เป็นกระดาษก็ได้นะคะเรานำมาวางลงบนกระดาษหรือสมุดเรานะคะจากนั้นเราก็ลากดินสอตามนะคะเพื่อให้ได้ รูปแบบออกมาก็จะเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อไป วงกลมเราสร้างได้จากอะไรเอ่ย อ่านี่เราสร้างจากฝาของแก้วน้ำใช่ไหมคะ เราวางลงแล้วก็เราลากดินสอตาม ก็จะได้ออกมาเป็นรูป วงกลม ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นวงรีล่ะคะ เราสร้างจากอะไรได้บ้าง ถ้ารอบตัวเด็กๆก็จะเป็นอะไร ก้นของ ขวดน้ำยาสระผมใช่ไหมคะ แล้วก็ แบบตัวเรซินที่เขาเอามาสตาร์ฟเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรต่างๆไว้ให้เราดูใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปวงรีแล้วก็เอาต้นแบบนะคะมาวางที่กระดาษแล้วก็ ใช้ดินสอ ลากตามรูปแบบที่เรามีนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปของวงรีนะคะ นี่คือการนำสิ่งของรอบตัวของเราเพื่อมาสร้างเป็นแบบนะคะ แล้วเราก็จะสามารถนำ วง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรีไปสร้างเป็นรูปภาพอื่นๆได้เยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าในการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรีนะคะ เราอาจใช้สิ่งของรอบตัวมาเป็นแบบได้นะคะ สิ่งของที่เด็กๆใช้มาเป็นแบบ นะคะ เราก็เอาสิ่งของมาวางไว้ก่อนนะคะ วางไว้เสร็จแล้วเราก็เอาดินสอลากตาม เส้น ถ้าเราใช้ก้นของขวดแชมพูเราก็เอาขวดแชมพูมาวางไว้ ใช้ดินสอลากเส้นโยงตาม เราก็จะได้เป็นวงรีใช่ไหมคะ รูปแบบต่างๆของสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีเราสามารถใช้สิ่งรอบตัวของเรามาทำได้เลย ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสิ่งอื่นๆได้นะคะ ให้เด็กๆลองศึกษาดูนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ